ครับผมวันนี้เรามาเจอกันนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยนะครับ ผม อาร์มนะครับจาก MM Accessory and Tool นะครับ วันนี้ เรามาดูตัว balance ล้อหน้านะครับ เป็นตัวกันโคลง balance arm ของ js1 ล้อหน้า จุดเด่นเลยนะครับของ js1 balance arm ล้อหน้าก็คือสินค้าตรงรุ่นนะครับ ก็คือผลิตมาตามรุ่นของรถยนต์ในแต่ละรุ่นเลย ก็คือไม่ต้องตัดเชื่อมดัดแปลงอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่หลังจากแกะกล่องมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน คือตัว balance arm ล้อหน้าเนี่ยครับเราจะติดตั้งตรงระหว่าง ปีกนกนะครับ ปีกนกล้อหน้ากับตัวเชสซีรถนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลักเลยก็คือตัวยึด แท่นยึดปีกนกนะครับ แท่นยึดปีกนกจะมีทั้งซ้ายและขวานะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวลูกหมากนะครับ เป็นตัวลูกหมาก ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแท่นสำหรับยึดเชสซีซึ่งจะประกอบกับตัวสายแหลก แล้วก็สกรูแหวนรองทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ ของแท้ของแท้นะครับ ต้องมีตาปั๊ม ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสินค้า ปลอมก็เยอะอยู่นะครับในตลาด อันนี้จะเป็นตัวดีไซน์นะครับ สีสันก็คือสีแดงนะครับ เป็นหลัก balance น่าจะมีแต่สีแดงนะครับของ js1 ครับก็หลังจากที่ได้ติดตั้งแล้วก็ลอง test ในการนั่งดูแล้วนะครับ การขับขี่ก็ รู้สึกได้นะครับว่าช่วงล่างแน่นขึ้นนะครับ การตอบสนองของพวงมาลัยดีขึ้น พวงมาลัยนิ่ง นะครับผมแล้วก็การลงหลุมอะไรพวงมาลัยจะไม่แฉลบ นะครับ การเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ คมขึ้นเข้าโค้งคม มีการรีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับ ที่สั่งของจาก MM Accessory ไปก็บอกว่าพวงมาลัยอย่างที่ผมบอกครับพวงมาลัยนิ่งขึ้นเข้าโค้งคมขึ้น balance arm ล้อหน้าวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ